สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง IDEA Family TV นะครับ วันนี้ก็ จะมาแนะนำนะครับ แนะนำ มีดที่ไว้ทำครัวนะครับ ที่เอาไว้ติดครัว ไว้นะครับ จะมาแนะนำมีดประเภทมีดนะครับ อันนี้ที่จริงแล้วก็เป็นประเภทมีด หลักๆเลยนะครับ ที่ใช้งาน ที่ผมเอง ใช้งาน บ่อยมากและมากที่สุดนะครับ จริงๆจริงๆมีดมันมีหลายแบบมากนะครับ แต่วันนี้เนี่ย จะมาแนะนำมีดแค่3แบบก่อนนะครับ มีด3แบบที่ผมเนี่ย ยอมรับว่าใช้เป็นประจำเกือบทุกวันนะครับ ก็คือใช้จนกลายเป็นว่า3แบบเนี้ย เราใช้มากที่สุดนะครับ ในการทำกับข้าวนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่ามีมีดอะไรบ้างนะครับ แต่หลายๆคนก็อาจจะทราบกันแล้วบ้างนะครับ อันแรกเนี่ยเป็นมีดอิโต้เลยนะครับ มีดอิโต้นะครับ ตัวนี้ก็ผมก็จะใช้งานพวกงานสับพวกกระดูกหมูกระดูกไก่นะครับ ก็จะเป็นแนวนี้นะครับ สันก็จะหนาหนาหน่อยนะครับ ต้องดูว่าทรงด้วยนะครับ ทรงนี้ครับก็คือว่า คือเราจับเนี่ย เป็นทรงที่ใบมีดนะครับ ใบมีดเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะเล็กกว่าส่วนปลายนะครับ ส่วนปลายมีดมันจะดูกว้างกว่านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราจับไปเนี่ยเขาตั้งใจทำมาให้ส่วนปลายมันกว้าง กว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้มีน้ำหนักตั้งแต่ตรงนี้ลงไปนะครับ ตั้งแต่ส่วนนี้นะครับ ใบมันจะกว้างขึ้น ให้น้ำหนักมันมากขึ้น เพื่อที่จะ เราไม่ต้องออกแรงในการสับเยอะนะครับ ก็คือแค่แบบเหวี่ยงมือลงไปนะครับกำมีดให้แน่นนะครับ แล้วก็เหวี่ยงมือลงไป น้ำหนักมีดก็จะทิ้งตัวลงไป ช่วยให้เรา ไม่ต้องออกแรงเพิ่มนะครับ ก็คือพูดง่ายๆแค่ว่า มันช่วยเพิ่ม น้ำหนักในการสับมีดนั่นเองนะครับ อันนี้คือ มีดที่ผมใช้สับกระดูกหมูกระดูกไก่นะครับ นี่เป็นเล่มแรกเลยนะครับ ก็ หาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ มีหลายยี่ห้อมากนะครับ มีหลายยี่ห้อมาก อันนี้สำหรับเล่มแรกนะครับ ส่วนเล่มที่2ก็จะเป็นมีดญี่ปุ่นนะครับ มีดญี่ปุ่นก็หาซื้อ ตามร้านญี่ปุ่นมือสองทั่วๆไปมีเยอะแยะนะครับ แล้วก็มีดญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีหลายเนื้อเหล็กมากนะครับ เหล็กมีหลายแบบหลายสไตล์นะแต่ว่าให้หาเป็นทรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ทรงนี้ก็คือเรียกว่าทรงมีด ซันโตกุนะครับ เป็นมีดอเนกประสงค์นะครับ ก็คือว่า ได้ทั้งหั่นเนื้อ หั่นไก่ หั่นหมู หั่นไก่ หั่นผักก็ได้บ้างนะครับ ซอยหัวหอมก็ได้บ้างนะครับ หลักๆแล้วก็แล่เนื้อก็ได้นะครับเป็นมีด ที่อเนกประสงค์พอสมควรเลยครับ ที่ควรมีติดบ้านไว้นะครับ นี่นะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ เล่มนี้จะเป็นมีดเขาเรียกว่ามีดอุซุบะนะครับ อุซุบะ เป็นมีดที่ไว้สำหรับหั่นผักโดยเฉพาะนะครับ ทำไมถึงเรียกว่ามีดที่ไว้หั่นผักโดยเฉพาะนะครับ ก็เพราะว่ามันมีทรงที่เป็น คล้ายๆสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวนะครับ เวลาเราหั่นไปเนี่ย คมด้วยที่เป็นเขาออกแบบให้คมเนี่ย มันเป็นคมที่แนวค่อนข้างตรงนะครับ ทีนี้เวลาเราหั่นผักลงไปเนี่ย มันก็จะ สวยงามและเป็นแนวเดียวกันนะครับ แล้วมีดพวกนี้เนี่ย มีดอุซุบะนะครับ เขาจะทำมาแบบบางๆเห็นไหมครับ ไม่ได้หนามากนะ ประมาณ 2 มิลนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราหั่นผักจำนวนเยอะๆเนี่ย มันจะ ไม่เขาเรียก ไม่ทำให้มันกินแรงเราเยอะนะครับ ถ้ามีดหนาเยอะเราก็ต้องออกแรงเยอะนะ อันนี้มันเขาออกแบบให้มันบางเพื่อที่จะหั่นผักได้รวดเร็วและสม่ำเสมอนะครับ ก็ส่วนตัวผมเองนะครับ ก็ใช้แค่3ประเภทนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับ จริงๆมีมีดญี่ปุ่นเนี่ยมีหลายประเภทมากๆนะครับ แต่ว่าเอาที่เราใช้หลักๆ เอาทำครัวทั่วไปบ้านๆเลยนะครับ เราใช้แค่นี้ก็พอแล้วครับ ก็พอแล้ว นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีดแต่ละชนิดเนี่ย อันนี้มีดอิโต้ผมไม่พูดถึงนะครับ เพราะทุกคนใช้ไปแต่ว่าให้ดูมีดเวลาเราหั่นผัก เวลาหั่นผักเนี่ยผักจะออกมาเป็นแนวตรงสวยและสม่ำเสมอกันนะครับ โอเคครับสำหรับ ช่วงนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ ครับเมื่อกี้ก็แนะนำในส่วนของมีดที่ต้องมีติดครัวไว้หลักๆแล้วนะครับ ก็คือ3เล่มนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมาลองดู การหั่นของมีด เดี๋ยวผมจะแนะนำแค่มีดซันโตกุกับมีดอุซุบะหั่นผักแล้วกันนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ส่วนมีดอิโต้เนี่ยผมมีรีวิว test ไว้อยู่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามา ลองดูการหั่นผักของมีดซันโตกุก่อนนะครับเล่มนี้ก่อนนะครับว่ามันหั่นแล้วมันมีความแตกต่างกันยังไงนะ เดี๋ยวผมจะหั่นลงไปตรงๆนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ มันจะดูแบบติดติดขัดนิดนึงนะครับ ถ้าเราจับมืออย่างนี้นะครับ จับแล้วหั่นนะครับ มันจะไม่ค่อยขาดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่ค่อยขาด เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าแนวมีดเนี่ยมันเป็นแนวโค้งนะครับ ส่วนใหญ่มีดพวกนี้นะครับ มีดแนวโค้งนะครับ นี่นะครับ พอหั่นแล้วมันจะไม่ค่อยขาด มันทำให้ออกมาครับ บางอย่างมันก็ ผักบางชนิดมันก็อาจจะไม่สวยนะครับ เดี๋ยวดูมีดอุซุบะที่เราไว้หั่นผักกันนะครับ ดูนะครับ มีดอุซุบะนะครับ นี่ครับ เราสามารถจับลงไปตรงๆได้เลยนะครับ นี่ครับ มันคมมากนะครับ พวกมีดพวกนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะคมสวยเลยครับ เห็น นี่ครับ นี่ครับ ก็ถามว่ามีเล่มเดียวได้ไหมก็ได้นะครับ ก็ได้ แต่ว่ามีหลายเล่มก็คือว่า เดี๋ยวพอเราใช้งานไปนานๆนะครับ เราจะรู้ครับว่าเพราะอะไรถึงเขาถึงทำมีดแยกประเภทมาให้นะครับ แยกประเภทมาให้นะครับ พอเราทำกับข้าวไปเรื่อยๆเราจะรู้ครับ ก็สำหรับการแนะนำมีดของคลิปนี้นะครับ ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดให้กำลังใจกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ